มาหยิบเอาหยิบแล้วหยิบแล้ว
เออนั่นนั่น
หยิบมาแล้วลูกนึง
อันน่ะ
เออ
เอออีกอีกลูกอีกอีก
เลขอย่างเนาะแม่
เออ
8
แปด
เอาหยิบแล้วหยิบแล้ว
เอาอันเดียวไปเอาอันเดียว
หยิบแล้ว
กับ
หยิบ อันนี้ หยิบ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ นี่นะคะมีหนูน้อยมานะคะคุณแม่น่าจะให้น้องจับให้ใช่ไหมคะแม่
จ้าอยากให้น้องจำให้น้องจะขอโชคเลยลูกเขาหรอกให้น้องบ้านละเอาน้อง
โอ้เดี๋ยวมาลุ้นนะคะ น้องขอโชค
จกโชคให้แม่แน่นี่เอาดู
นี่เดี๋ยวประเดี๋ยวจะใจวิดีโอไว้ให้แม่พิมพ์ดูด้วย
ขอหลวง ขอหลวงบารมีให้ลูกเอาลูกเอา
แล้วลูกข่อยทะจะรู้จะไปเอา
ให้คน ไอ้ลูก เอาลูกวันเอาลูกวัน
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ลูก
ลูกที่บอก เอาลูกวันเนี่ย
รอน้องนะคะจับ
เอาลูกหวานนะครับ
เอาแม่ไร
ปิงปองนะคะ
มาแม่ถือมา
ให้คุณแม่ถือ
ไม่ไหลเอาไม่ไหลไม่ไหลเนาะ
อ่ะนี่
โอเคล
ไม่ไหลู
ก
อ้าว
โอ
โอ้
ย้ปูคือได้กินมะขามหวานครับ
ยปวดผายคนหน่อยเนี่ยนะ
เขาเป็นแซ่บ
อ่ะน้องนี่
ไอ้หวาน
น้องปังจับจับเอานะ
ปู
มีหยังไข่หยังนี่ลูกมันก็ได้จับเอานะลูก
ไข่
นี่แม่นะไข่นี่แม่ไข่แม่ปูนะจับเอากระดู
ปู เอาจก ไหม
เออนั่น
นั่น
เอาขึ้นมาลูก
จบแล้ว
ได้แล้ว
ใส่ลูกอันนึง ใส่น้องเอามาให้แม่กัน
เอาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาแม่
อ่ะลูกหนึ่ง
เอามาให้แม่นึง
อ่ะจับเอาใช้มือไปไหนกันนะลูก
อันนี้เอามาใส่มือแม่นะ
ใช้มือ
เดี๋ยว
ลองจับประเดี๋ยว
เอามา เอามา
จับขึ้นมาหันเอา
เอา
จกแล้วนะแต่
ขึ้นมาหัน
เอามา
ยังไม่หยิบเอาหยิบแล้วหยิบแล้ว
เออนั่นนั่นนั่นได้
หยิบมาแล้วลูกนึง
อันน่ะ
เอออีกอีกลูกอีกอีก
เลขอย่างเนาะแม่
เออ
8
แปดเอาอีกอีกอีก
นั่นมาอีกแล้วน่ะ
หนึ่ง
อย่าว่า
มาแล้ว
เออ
หนึ่ง
หนึ่งเอา
เอาอีกว่าลูก
อีกตัวปะ
เอาอีกไหม
นะ น้องปังเอาอีกตัวนึงเอาอีกไข่นึง
เอาอีกลูก เอาวะ
เอาอีกว่าลูก เดี๋ยวลูก พ่อใจให้ซ้ำหนึ่ง
81นะคะ
ครับน้องปังปังชื่อน้องปังปังครับ
81 เนาะ น้องปังปังโอ้ โอ้ปังสมชื่อนะครับ
ครับครับ
<laughs>
ถ่ายรูปได้ไหมพี่มึง
18 อันนี้คุณแม่ขอรัฐไหนคะไทยหรือลาวคะ
น้องฟัง
ขอเล่า
ขอลาวเหรออ๋อแม่
เออขอไทย
ขอทั้งไทยทั้งลาวล่ะจ้าได้
เดี๋ยวขอได้อยู่
อ๋อ
มาล่ะ
เอาทั้งไทยทั้ง
ขอเล่ามือ
ขอทั้ง
ลาวเหรอปะ
อื่น
ลาวทั้งไทย
บอกว่าขอเล่ามืออื่น
เนี่ย
อ๋อ
นี่แล้วขอเล่า
ให้มันออกทั้งสองไทยทั้งลาวนั่นละ
จ้า
เนาะเอาไปทั้งไทยทั้งลาวเลย
น้องฟังน้องฟังยิ้มหน่อยลูก
ลาวพรุ่งนี้แล้วก็16กุมภาเนาะ
โอ
เอาที่มกกุมมาเลยลูก
้
จัด
โอ้
16 กุมภาให้คุณยาย
เอาที่มกกุมมาสาม
ไม่
หน่อย
โตจริง
ขอเล่าหัน
เอาไม่
ไม่หันขอเล่ามืออื่น
เมื่อกี้ขอลาวนะคะ 18
เดี๋ยวลูก
เอาน้องฟังน้องฟัง
เอามาหันขอเหล้าขอไทยเลย
วันนี้ขอไทยบัน
น้องฟังนานจริง
ให้น้องปังปังจับ
เอาจับ เอาให้เด็ก
มันหมันให้ได้จ้า
จับให้เอา
เอาลูกจับมึงลูก
ปูหล่นมานานเด้อปูเอ้ย ให้หลานหน่อยจับมาใส่
ถือบังกันนะถือบังกันนะมีไข่อย่างไรนี่บังกันนะลูก
เด็กไทยวันนี้ที่หมูเอาจับขึ้นมาลูก
ไข่อย่างบังกันนะ
ไข่
เอาลูกนี่จะถือ
ไข่โชคไข่ลาบปู
ข้างตาแล้วลูก
อย่าไปให้ตายยัง
เอา
เออพอแล้วพอแล้ว
ยับ
จับเบิ่งไข่ดูไข่มีอย่างเนาะไข่เป็ดไข่ไก่
เอาเจียงขึ้นมาให้แม่เด้อเอาขึ้นมาให้แม่แน่เด้อ
บ่ได้ บ่เอา
เอาแม่น้องแมวคุณแม่จับเลยค่ะ
สาธุ
เอาหลวงบารมีน้ำปูเลยปู
โอ้ โชค
ไอ้ตัวไหนเนาะลูกไปเบิ่งคือบ่บอก
ใน วันที่
ฮะ
นี้ปูเด้อ
ตัวหยัง ไปเบิ่งผู้เดียวคือบ่บอก
ตัวเฮงๆนะปูเด้อ
อันไหนเนาะลูก
8
3 5
โอ้
8อันไหน มั้ง ไปตี บอก
คุณแม่ได้เอา8เหมือนกัน
โอ้สาธุ
แปดเด้อมัน
เนี่ย
คุณแม่ได้เลข8
บ่เข้าใจเด้
8แล้วก็
ไม่
อันนับใส่กันเท่าไหร่
3
8
8 3
นับใส่กันเท่าไหร่
4อันเก้า
นับใส่กันเท่าไหร่
เฮ้ยบ้านเข้าใจเบ้า
10
โอ้
11
11 8 9 10 11 2บ่
8 3แล้วก็
3 บ่เป็นแนวใด
7
7 8 3 7นี่คุณแม่ขอไทย
ถ้าเบิ่งนะ
ก็ได้ นี่ก็ได้
คุณแม่ขอไทยใช่ไหมคะ
8 3 7
จ้าขอไทย
8 3 7นะคะนี่
ขอไทยเด้อ
8 3 7เนาะ
จ้า
นี่ดูเลข
อ่ะใหญ่ถ่ายรูปดู
8 4 6
คุณแม่ได้โชคได้ลาภไหมคะงวดก่อน
ได้
ได้โอ้คุณแม่ถูกตัวไหนคะ
ถูกทั้งสอง
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยโอ้ได้เลขมาจากไหนคะ
ไหนน้ำปูนี่
ได้น้ำปูแต
ได้กับ่ปู
ว่าเอาจากเพิ่น
ขอมา ขอ
จากผู้เพิ่นมา
ผู้เพิ่นมา
แต่ว่างวดนี้มาเอง
ได้มากราบ
อ๋องวดนี้มาเองอ๋อ
อืม
คืองวดก่อนนี่ก็คือมีคนมาที่นี่แล้วก็ไปบอกกันอย่างนี้ใช่
จ้า
จ้าเพิ่นได้ทูบเมียจุดนั่นแหละก็ขอ
ไหมคะ อ๋อเพิ่นได้เลขธูปกลับไปจุดที่บ้าน
ได้ยินน้ำเพิ่น
จ้า
แล้วก่อนมาคุณแม่ฝันดีไหมคะ
บ่ได้ฝัน
ยังโอ
ไม่ได้ฝันเลย
เอายาย้ถ่ายรูป
อ่ะคุณแม่เพิ่นก็จับได้นะ
เขียว
8นะคะ3 7นะคะ
อันนี้มาขออีก
รอบนี้มาขอเองเลยหลังจากที่ได้รับโชครับลาภมาเนาะ
8 7 3
ส่วนน้องปังปังนะคะก็จับได้81นะคะคุณแม่จับได้
เจ้าจะ
8 3 7 นะคะ
ซุ่มนี่แม่เจ้าว่านั่นนะซุ่มโทรศัพท์นี่แม่
เพื่อนก็จะนำเงินนะคะมาต่อเงินเนาะ ทำบุญกับปู่นะคะ ดูเลขท้ายแบงค์หรือยังคะพี่
220
เอ้า220
เอาเบิดก็ได้ก็ได้
เอาหมดทุกอย่าง220เผื่อออกน้อยออกแล้ว
บารมีปูกันเด้อต่อบุญต่อกุศล
ถูกทั้งบนทั้งล่างได้เยอะไหมคะพี่
ครับ
ได
น้องปังมัน้จะให้อีกเลย
ได้
บอกไอ้เด็กใหญ่
250
โอ
ไอ้เด็กให้ญ่แล้วลูกเด้อ
ได้ 200
เด็กใหญ่เด้อ
งวดนี้น่าจะได้เยอะกว่าเดิมนะพี่เนาะ
ใช่เด้อ มันบ่มีจ่อยมีแต่ศูนย์
จ้าสาธุ งวดนี้เอารางวัล
สาธุ
เอาเจ็ด
ที่หนึ่ง
โอ้สาธุค่ะ
ไม่เอาไม่
งวดนี้นะคะเพิ่นจะเอารางวัลที่ 1นะคะงวดก่อน
เอา เลยเอาจะได้อยู่แต่บ่ได้หลาย
ถูก 200 บาทเงินซื้อเนาะ
หนึ่ง
น้องปังปังก็จับให้นะคะปิงปองนะคะ81ส่วนคุณแม่ก็จับได้นะคะ837นะคะ
แล้วมันเจ็ด นี่มันก็ของแม่จงแม่
ก็ลองพิจารณานะเผื่อตรงใจใครเนาะถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ
เจ็ด มันจกเอามันก็บ่อัน
อีกนึง
อีกอันนึง
อีกลูกนึง
อีกอันนึงนึง
จับมาแล้ว
อีกนึง
เอา
เอาละหนึ่งนี่แหละ
1 อีกแล้ว
มีแล้วอะไร
หนึ่งห้าเอา
5 เอ้า
อ้าว
โอ้ย เอาอีก
แม่นหนึ่งแล้ว
เอาได้หก
อ้าวมันเต้นความเลย
น้องปังปัง
ปัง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 17 18 15ข้าม16ไปได้ยังไง
ข้ามอ่ะน้องจับได้
ข้ามไม่ได้ต้องเอาไป
รอบแรก18นะคะแล้วก็จับเมื่อกี้ได้17แล้วมาจับอีกได้15ข้าม16ไป
นั่นน่ะ ข้าม16ไปได้ยังไงนี่ เอ๊ะได้ไงได้ไง เอาไทยได้16จะให้20 บาทเนาะ
เอาหยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว หยิบ นี่หยิบให้ละ มา
เบิ่งในหุ่น
อันนี้ออกไหมครับ ออกไหมครับ
ออกปะลูกออกปะ
ออกไหมครับ ออกไหม
ออกปะ
ออกไหม
นี่ออกไหม
จุดเลขทูบแล้ว
ออกไหม ออกไหมลูก
ตั้งลงในระบัด
ออกไหม อะไรถามอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ
เดี๋ยวรอลุ้นนะเปรียบเลขปิงปองแล้วก็เลขทูบนะคะของน้องปังปังนะคะว่าจะตรงกันหรือเปล่านะคะทุกท่าน
511
ค่ะ81เนาะตอนแรก
อะไรนะ51
ค่ะ
71แล้วก็มา 51 กระโดดข้าม
71 แล้วก็ 51
กระโดดข้าม 61
ข้าม 16
เอาหนึ่งยั่งแต่ว่าจะมีวัดหนึ่ง
ได้อะไรคะแม่
อุ้ยในหันก็มีเลขว่าเนาะ
เอ้า
เออมี
ตรงกับเลขปิงปองนี่
5060ว่ะ
คุณแม่
แต่ว่าน้อยๆเนี่ยเป็นเลขเด้อถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะ
ตรงกับเลขปิงปองเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
น้องจับปิงปองล่าสุดได้ 15 มาน้องหยิบเลขทูบให้อีก
ได้ 500 09ได้ ตั้งใจเขียน1,000
0501
ตั้งใจเอา1,000ได้เอาออก
เลขทูบของน้องปังปังนะคะทุกคน
ไอ้พ่อเอามาเอาเดี๋ยวสินี่เอาเลขน้อยๆเด้นี่บ่แม่นเอาเลขใหญ่แน่นะ
นม จุดทูปได้663 363ออก
ลงเยอะตามอ่ะ
ใจก็ให้
คุณแม่
เจ้าเห็นมั้ย
กินก่อน
คุณแม่เห็นเลขอะไรคะ
ฟังไปจนนึงคือมันว่ารวยรวยอหย่างเป็นสันนะขึ้นล่อเรือห่อแหวนย่อยยักษ์
เหมือน 51
ได้กระเสีย
แม่นดอกขึ้นเนาะ
ค่ะ
ตัวน้อยๆนี่นะบอ มันมีเลขตัวน้อยๆอยู่ในหันฉันขยายเบิ่งอยู่หันคือจังว่า
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ของน้อยๆแม่น
501
ของผมได้หา
นี่เด้นี่นี่นี่เห็นมั้ยนี่ขยายขึ้นมาแล้วนี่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 เป็นหาหาอีหยังนี่50อีหยังมันนี่เราว่าอยู่ว่าหัน
ค่อยได้หลายได้แต่ก่อนแต่
นี่น้อยๆ
อ่ะยังไงก็นะคะ
ช่วงนั้นไป
เป็นแนวทาง 16 กุมภานะคะ
14 53ก็ได้แสน
แนวทางเลขทูบนะคะของน้องปังปังนะคะ
66 ก็ได้แสน
อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเลข